และนี่คือ MiXRR สวัสดีครับผม MiXRR ฮะ พบกันในคลิปนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเออกระเป๋าตังค์ฮะกระเป๋าตังค์ผมเองนี่แหละฮะ เมื่อประมาณสัก ปีที่แล้วครับปีที่แล้วนี่ปีหกสามฮะ ผมไม่ทำกระเป๋าตังค์หายครับหล่นหายครับหล่นหายที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ แต่รู้ว่าไกลมากครับไกลจากบ้านมากครับประมาณปทุมนั่นแหละ นะฮะ เออไปทำร่วงอยู่แถวปทุมอ่ะปทุมแบบลึกๆเลยนะ เหตุที่มันร่วงก็เพราะว่าผมเนี่ยเอากระเป๋าตังค์เนี่ยใส่ไว้ในกระเป๋าเป้ฮะ แล้วกระเป๋าเป้เนี่ยมันก็แบบไม่ได้ต้านทานลมอะไรเลย <laughs> แล้วพอผมขับรถไปนะขับไอ้ขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละนะฮะ แล้วก็หมอบไป <laughs> หมอบไปแบบรุนแรงนะฮะไอ้กระเป๋าเป้นี่แม่งก็ ซิปแม่งก็เลื่อนเปิด ไม่รู้เรื่องเลยนะขับไปถึงที่นะอ้าวไอ้เหี้ยกระเป๋าเป้เปิดนะฮะ เออลงมาดูเอ้ยไม่มีอะไรร่วงมั้งเออเออเออไม่เออไม่มีเออไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ สรุปครับกลับมาถึงบ้านเนี่ยกระเป๋าตังค์อะกระเป๋าตังค์หายครับหายไปไหนก็ไม่รู้ครับเออนะฮะ จนโอ้โหจนผ่านมานานแล้วครับหลายเดือนเลยฮะจนปีนี้แหละนะครับ ผ่านมาหลายเดือนเลยไม่ได้สนใจแล้วก็คงคิดว่าไม่ได้คืนเนี่ย สรุปว่า เมื่อไม่นานมานี้ฮะมีมี มีคนโทรมาครับบอกว่า มีของมาส่งครับเออเป็นพวก เอกสารพวกบัตร เออน่าจะเป็นกระเป๋าตังค์นี่แหละ เฮ้ยเราก็นึกขึ้นได้เอ้ยกระเป๋าตังค์นี่หว่านะฮะ บอกว่ามีคนส่งมานะครับส่งไปรษณีย์มานะฮะ เออเราก็ จริงๆเราไม่ได้คิดว่ามันจะกลับมาแล้วนะหายไปนานขนาดนี้เฮ้ยมันมาว่ะนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้มาที่บ้านนะครับมันมันมาที่อีกที่หนึ่งนะนั่นก็คือบ้านเก่านะครับ เออผมย้ายบ้านมานะครับตอนนี้ก็อยู่อีกหลังหนึ่งนะครับแต่มันส่งที่บ้านเก่านะครับเพราะว่าในบัตรประชาชนนี่ จะเป็นที่อยู่เดิมนะฮะไปส่งที่นั่นนะครับ เออ ด้วยความที่แบบเฮ้ยอยากรู้ว่า เอ้ยแม่งกลับมาได้ไงวะเออก็เลยโอเคครับก็เลยไปครับก็บอกนัดแนะกับ เอ่อคนที่บ้านเก่าครับอ่าเพื่อนบ้านนะครับเขาก็เก็บไว้ให้ครับ อ่าผมก็โอเคงั้น เราเดินทางเลยครับ อยากรู้เหมือนกันนะครับไม่ได้เข้าซอยนี้นานเลยเนี่ยซอยซอยวัดเลียบเนี่ยซอยบ้านเก่าเนี่ยไม่ได้เข้านานอยากรู้เหมือนกันว่ามันเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับผม นี่ฮะ ซอยวัดเลียบตรงนี้นี่ผมเคยเอาจักรยานมาจอดด้วยนะใต้ สะพานลอยเนี่ย นี่ฮะซอยวัดเลียบ ก็ก็ดูดีนะบ้านบ้านในซอยก็ดู ดูอัปเกรดขึ้นมาเยอะนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ถ้าใครนี่เคยดูคลิปสมัยเปิดช่องนะครับก็อาจจะเคยเห็นซอยนี้ก็ได้นะ
โอ้บ้านนี้สวยครับ
โอ้เพราะซอยนี้ยิ่งเข้า ยิ่งเข้ายิ่งแคบครับ นะฮะ บอกไม่ได้เข้ามานานเลยอ่ะ เออเอาจริงก็คิดถึงเหมือนกันนะ เพราะว่าผมก็อยู่โอ้โหอยู่ซอยนี้มาตั้งแต่โอ้โหตั้งนานอ่ะสิบปีได้แล้วมั้ง ก่อนที่จะย้ายบ้านนะฮะ รำลึกความหลังกันหน่อยเนอะ ซอยวัดเลียบ โอ้นี่ฮะ เปลี่ยนแปลงหลักๆเลยคือวัดนี่แหละครับ
ติตรงนี้เขารื้อไปแล้วเหรอ
เนี่ยกุฏิหายไป <laughs> เออกลายเป็นลานจอดรถเฉยเลยนะครับ
ไม่เจอติว่ะ
เออคิดถึงดีว่ะ แต่ผู้คนก็ บางคนก็หน้าคุ้นๆอยู่นะ นี่ตอนนี้เข้ามาเรื่อยๆครับมันจะยิ่งแคบนะครับ ตรงนี้ยังรถยนต์ได้อยู่นะ
เออจริงด้วย อืม
โรงเรียนวัดเลียบ
โรงเรียนวัดเรียบ
นะครับ แคบแล้วอันนี้รถเข้าไม่ได้แล้ว โอ้โหแต่ที่แน่ๆตรงเนี้ยโล่งไปเลยนะครับขวามือเนี่ย แต่ก่อนมันทึบกว่านี้
โอ้ยกระตังโคตรกลัวโค้งเนี่ย
โค้งมรณะ <laughs> ตอนซื้อรถใหม่ๆนี่กลัวกลัวมากครับโค้งนี้กลัวจะล่วง ล่วงลงคูน้ำครับ มันมีคนเคยล่วงนะตรงเนี้ย อืมน่าจะเมา
คือกำแพงยาวเลย
เนี่ยหลักๆเลยครับนี่ซอยเล็กมากแล้วนะซอยระดับคนเดินอย่างเดียวแหละมอไซค์เท่านั้น
คือกำแพงยาวเลยนะเนี่ย
ขวามือนี่ก็มีกำแพงกั้นแล้วนะครับ ก็ยัง มันก็ยังชินอยู่นะมันก็ยังจำได้ไม่ได้ว่าเขินอะไรนะ โอเคฮะอ่ะถึงแล้วครับ น่าจะเป็นอันนี้ ร้านค้าครับที่เรามีนัดอันนี้นี่นี่ คนที่นัดไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวสวัสดีครับ
มันอันเก่าอ่ะ
ใช่มันหายไปตั้งนานแล้วล่ะ
เออก็เพิ่งส่งให้มาวันเนี้ย
อืม
มีบัตรประชาชนบัตรอะไรบัตร
อ๋อ
สี่ห้าใบสี่ใบห้าใบ
ทำกระเป๋าตังหายครับ
เอาเหรอ
อืม
แล้วเพิ่งเจอ
เพิ่งเจอหายเป็นหายเป็นเดือนแล้วหายหลายเดือนแล้วด้วย
ส่งหายมันส่งให้ที่ไหนที่นี่เหรอ
อืม
อืม
มันน่าจะส่งตามหน้าบัตรครับเขาน่าจะส่งมาทางหน้าบัตร
ส่งไอ้นี่ไงมันเป็นบ้านเลขที่นี่นี่ไง
ใช่
แล้วส่งมาไงใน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 
ตตามตามหน้าบัตรเดิมตอนนั้นยังไม่ได้เปลี่ยน
เออบ้านเลขที่เก่า
เราก็ว่าอันนี้มันน่าจะเก่าแล้วมันไม่น่าจะใหม่เหรอ
อืม
เพราะสีแดงบอกมันทำหายตั้งนานแล้วใช่ปะล่ะ
หายไปหายไปเดือนหายตั้งแต่ปี
หายจนทำใหม่แล้วใช่ปะล่ะ
ใช่ มันเดี๋ยวดูมันมีอะไรเหลือมั้ง
เก็บไว้ดีบัตรเก่าอ่ะ
ใช่
อืมที่มันเยอะอยู่
อ๋อ
ข้าวจากข้าว
ห้าบาท
ครับ เอ๊ะกันแย่รถกันเลย สวัสดีครับเดีย
อ๋อ
วันนี้ไม่ไปหากันเลยนะ
เออ
ไม่ไปหรอก
อยู่ครบเลย
คนมันหย่อนใส่ตู้ใส่ถุงใส่ตู้แล้วไปรษณีย์มันก็เอามา
แล้วไม่มอสอะครับเอาไหมเนี่ย
อ๋อ
ใส่ซองมาให้
ก็น่าจะคนเก็บได้แหละ
ครับผม
มันคงมีคนเก็บได้อ่ะ
ก็ได้อยู่ครับ
มีตังค์เปล่า
ไม่มี <laughs> ตังค์มีไม่ไม่เท่าไหร่หรอก
มันเอาตังค์มาใช้แล้วมันเรียก
เออ
ไม่ค่อยพกตังค์เยอะหรอกใช้แต่กดเงินเอาเวลาจะนั่นก็
อืม
บัตรเก็บให้ดีอ่ะไม่ใช้ก็เก็บไว้ดี
อืม ได้อยู่ครับมัน
อย่าทิ้งนะ
เจอกันห้าพี่
ครับ
อย่าทิ้งนะบัตรเก่าอ่ะ ถ้าเราไม่ได้คืนเขตเขา
อืม
ลุงโทน
อ่ะ
แล้วบัตรใหม่บัตร
อ่ะสวัสดีครับ
ไม่มาละสิบเหรอครับ
บัตรเก่าแล้วครับ หายไปเป็นหลายเดือนแล้วไปจิก
อะไรทำไมมันเพิ่งมา
เออ มันน่าจะ น่าจะเก็บได้มั้งผมไปทำหายตั้งไกล ทำหายต่างจังหวัดนะ
ไปไปแล้วทำไมอ่ะ
เอาทำไม
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ขับรถดีๆ
อ่าได้รับเรียบร้อยฮะ ยังไงก็ขอบคุณคนที่ส่งของมาให้ด้วยนะครับ อุตส่าห์ใส่ซองใส่ไปรษณีย์มานะครับเออไม่รู้ไปตกอยู่ที่ไหนไปเจอที่ไหนนะ ผมว่ามันน่าจะ มันน่าจะปลิวไปกลางถนนเลยด้วยนะ เพราะว่าผมก็
เยอะเยอะ
ทำหล่นนี่ไม่รู้ตัวเลยนะรู้ว่าขี่มาแรงนะครับแล้วก็ กระเป๋าเป้เปิดกระเป๋าตังหายฮะ เออ ดูของที่ได้มาก็จะเป็นพวกบัตรนะครับเออเอกสารสำคัญแหละครับพวกบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเครดิตอะไรพวกนี้บัตรประชาชนใบขับขี่ฮะก็ได้คืนมาฮะ อืมไม่คิดว่าจะได้คืนเลยนะเนี่ยนะ ส่วนอันอื่นๆนี่ผมไม่ได้อะไรฮะเออ ตัวกระเป๋าตัวเงินตัวเงินไม่มีเลยมั้ง
เดี๋ยวเขาทำดูตัดไปออก
<laughs> เออแล้วผมไม่ค่อยพกเงินนะครับนะครับ เก็บกระเป๋าผมได้นี่อาจจะไม่ได้เงินด้วยนะ <laughs> โอเคครับนี่ก็ กลับบ้านแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ MiXRR นะครับคลิปนี้
นี่
ก็ประทับใจฮะโอ้นะได้ของกลับคืนมาเฉยเลยนะ แม้เวลามันจะผ่านมาเป็น หลายเดือนนะต้องบอกว่าหลายเดือนหลายเดือนเนี่ย โอเคฮะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่ดูกันจบด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็พี่แมวดุฮะต้องขอลากันไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
เฮ้ยไปไปเลย
สวัสดี